ปราสาทขอมดลใจ ศรีสะเกษเพชรนิลถิ่นลำดวน
หมอลำเพลินเงินล้านสำลูกในบ้านสำหวานในสวน
เอาเสียงลำละลวน มาฝากตอนสะอ้อนน้ำใจ เพิ่นย่องว่ามวนหลาย ยกฉายา ให้
ศรีสะเก
ศรีสะเก
ษ
ษ
เพชรบ้านแพ
แพ้
ง
ถิ่นของดีที่เอิ้นว่าศรีสะเกษยังคงเป็นเขตละเมืองดอกลำดวนส่วนเขมรลาวเยอะเฮามีแต่คำว่าม่วน มีแต่คำว่าม่วน ด้วยใจเบิ่ง แยง
บน พี่ก็แต่ว่าถือที่ได้วันนี้
มันขี้ไหม
บนความฮักแพงของพี่น้อง เอฟ ซี ที่มีวันนี้ย้อนน้ำใจ บ่แห้ง ตุ้มพี่ตุ้มน้องบ่ได้ขาดนายแหนง ยามออกแสดง มีแต่กำลังใจ
จนให้ฉายาศรีสะเกษเพชรบ้านแพงให้แฟนเบิ่งแง่งตลอดไป แน่เด้อหักกันกันไว้ยามที่ได้มาเจอใจเรายกให้เธอ เป็นศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
โอ้
โอ้ ฮะโอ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  ฮะโอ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  ฮะโอฮะโอฮะโอ ฮะโอ
เสียงพิณแคนยังเจ้าหนุ่มสาวบ่าวฟ้อนเกี้ยวหักกันไว้ใจเดียวให้แน่นเหนียวบ่ห่าง
อย่าสิมีแตกมังคือจังน้ำถือข้าวเหนียวให้ฮักกันกลมเกี้ยวเป็นซ้ำเสียวผูกแขนเป็นคือจังสายแน่ เด้อละแฟนน้องพี่
โอ ฮะโอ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  ฮะโอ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  ฮะโอฮะโอฮะโอ ฮะโอ
โอ้ ยน้อ ละท่านผู้ฟังเอ้ย โอ้ยหนอคนเมืองศรีมีใจกวง ท่านยังห่วงดอกลูกหลานโหมความหักให้นานนานให้มันแก่นเด้อเอาไว้ ทั้งอีสานดอกเหนือใต้ ร่วมน้ำใจบ่นายแนง วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากเบิ่งแยงบ่ลาลาง หากมีงานนอไปจ้าง ให้คือเก่าดอกคือหลัง เชียร์เอาไว้ให้ดังดัง ฝากผู้ฟังแน่เด้อเจ้า ขอเป็นลูกเป็นเต้า มาเศร้าห่มพอได้กิน ผู้นำโจยมมนิน ขอบพระคุณเด้อแฟนเด้อ ขอบพระคุณเด้อแฟนเด้อ
พนมมือไหว้ กราบหัวใจพี่น้องบ้านเฮาให้สุขีมันเสมอมันคือเก่าเงินทองหลังเขาความเศร้าห่างหาย ให้ฮักสาวน้อยผู้ปอดอ้อยซอยคืออ้อยก่อไม้มาฟังลำเพลินแล้วสะเวินหัวใจ เมื่อหน้าฟ้าใหม่ก็ให้ฮักคือเก่ามาฟังลำเพลินแล้วสะเวินหัวใจ มันแก้นกันไว้ จงแขนผูกฝ่ายให้หัวใจ เฮาบ่ลืม กัน
มันมีหลายจังหวะครับมีลำพูไทยมีเพลงมี
ขนลุกเลย
สาย คำของศรีสะเกษครับ
อืม
ผมว่าผู้แต่งก็แต่งได้ดี
เออ หลายจังหวะเนาะหลายจังหวะหลายทำนอง
ครับ
แล้วพลังเสียงเขากับเขา โอ้สุดยอดเนี่ย
ได้มอบให้แต่ละคนตามเอกลักษณ์ตามเสียงเขาแต่ละวรรคแต่ละตอนครับ
แล้วลงโตลงโต
ผู้แต่งก็แต่งได้ดีเนาะพระอาจารย์เนาะ
แต่งแต่งแต่งได้ดีแต่งได้ดี โอ้คันได้ฟังเสียงเพลงแล้วก็เห็น อ่าการการการแสดงประกอบนะ
ครับ
โอ้น่าจะอลังการเนี่ยอลังการ โอ้แต่ว่าเสียดายปีนี้ชักกำแพงไงบ่ได้มาอ๋อปีปีหน้า
ครับเอาปีหกแปดเนาะ
เอาปีหกแปดปีหกแปดจองวันที่สิบกุมภาพันธ์
ครับ
อ่าที่สิบกุมภาพันธ์ก็แจ้งคณะกรรมการไปแล้ว กรรมการวัดก็โอเค ตกลงตามนั้น
ครับ
เป็นอ่าสิบกุมภาพันธ์หกแปด อ่ามาให้ครบทีมไหน
ครับ
เออมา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 ให้ครบทีม
คิดว่าเมื่อนั้นก็สิเป็นศรีสะเกษ เพชรบ้านแพงก็สิมีโชว์อีกเนาะก็สิ
เออ
ศรีสะเกษก็สิบ่หลายคือเก่าแล้วคิดว่า
อันอันอันนี้
แต่บ้านโคกจานก็มา
นอก
แห้ง
นอกจากองค์อิงมีผู้ใดอยู่อยู่โดนกว่าปีหนึ่ง ฤดูกาล ส่วนมากเด็กใหม่
ปี ปีกว่าครับ
อ๋อปีกว่า อ๋อ
ก่อนน้องเป็นพี่
มาปีที่แล้ว
ถ้าพี่เณรไม่รีบนะคะ
มาก่อนเพิ่นคราวหนึ่ง
อ้ายช้างมาก่อน
ก่อน
เออ
ก็กลับช้านะคะ
คราวหนึ่งปีกว่า
เดินทางกลับวัดช้า
อีหลีตอนที่เฮาเฮ็ดสัญญาปีหกสามนั่น
แล้วก็อาจจะฝนตกตากฝน
นำไปเฮ็ดกับบอสโจอยู่ยังชุ่มพุ่นใด
อยู่หลังเวทีเนาะ
พี่เณรที่อยู่ด้าน
แม่นอยู่หลัง
อาจารย์ครับ
บนนะคะเณรสามทุกคน
เวทีครั้งแรกที่ไปเบิ่งสาวน้อยครั้งแรกที่ไปเบิ่งสาวน้อยแต่ว่ารอบรอบนั้นก็เสียงอ่าลำโพงมันปะทะกับกำแพงวัดเสียงมันย้อน
เณรที่
เสียงมันย้อนก็เลยแบบ ลุงโจก็ว่าบ่ได้บ่ได้เปิดเสียงเต็มที่อะนะ
เณร เณรหลัง
แล้วก็ไปเบิ่งอยู่อำเภอเมืองอีกเทื่อหนึ่ง
เณรหลังลงมาหรือยังครับ
อยู่ แต่ว่าแต่ว่าปีนี้ป๊าดร้อยปีนี้ฤดูกาลนี้ร้อยกว่างาน เฉพาะศรีสะเกษ
เณร
ครับ
โอ้ เฮาจองไว้ปีหกแปดพุ่นเด้อ อืม ของของระเบียบนั่น เคยมาต่อเนื่องก็เลย สิบปี ปีสิบปีที่สิบเอ็ดเพิ่นจึงแถมให้ ปีที่สิบเอ็ดนั่นอีหลีปีที่สิบเอ็ดเพิ่นบ่ได้เพิ่นเพิ่นบ่บ่ได้มาแต่ว่าเป็นปีที่บอยน่ะตั้งวงพอดี
ครับ
บอยบอยบอยก็เลยมาแจ้งอยู่แจ้งเกิดอยู่พี่
พี่เณรยืน เณรยืน
แล้วจากนั้นบอยก็ต่อเนื่องมาเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตั้งแต่เปิดฤดูเอ่อตั้งแต่เปิดปีแรกจนมาฮอดปีนี้เพิ่นปีที่ที่ห้าบ่
พี่เณรยืนด้วยกันหมดเลย
บอย
ปีที่แปด
แล้วก็
โอ้ที่ปีที่แปดปี
ปีที่แปด
เอาปีที่แปดบ่ก็ต่อเนื่องมาเลย
ที่แปด
พี่เณรช้าอาจารย์ก็ช้านะคะ
บอย แล้วก็ตอนนี้คาดว่าต่อเนื่องก็เลยจะเป็นประถม ประถมเล่นมาปีที่แปดล่ะ
ถ้าพี่เณรทำกิจเร็วอาจารย์ก็จะปล่อยกลับเร็วนะคะ
ปีที่แปดที่ต่อเนื่อง ต่อเนื่องมาก็เลยว่าประถมเพิ่นก็สิยาวไปฮอดสิบปี
พี่เณรแพ้นางออกมาข้างบนดีนะห้ามสี่
จั่งซี้นะ ของสาวน้อยเขาเริ่มนับหนึ่งปีหกแปดเนาะ
ครับสาธุครับ
เออปีหกแปด
มีโอกาสก็ ลูกหลาน ได้รับความเมตตาก็ยินดีรับใช้ไปครับ
อืม
เณรหลังนะครับที่อยู่ชั้น
ให้บอสเพิ่นว่า
แต่ว่า
สามลง
ห้าปี
งาน
นะครับ
สิบปี
งานบุญเดือนสามเนี่ยปกติสิจัดสามมื้อสามคืน เสร็จแล้วพอมาปีหกเจ็ดเนี่ยอ่ากุมภาพันธ์หกเจ็ดสิบเก้าถึงยี่สิบสามขอเป็นห้าคืน
ถ้า เพื่อนที่พี่เณรยังไม่ลงมา อาจารย์ก็จะไม่ปล่อยกลับ
กรรมการเพิ่นขอห้าคืนห้าคณะ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันสอบวันสุดท้าย
เสียนะห้าคณะปีปีหกเจ็ดเนี่ยวันที่สิบเก้า
นะครับ มี
อ่าถึงยี่สิบสามกุมภาหกเจ็ด
ฝ่ายภาคเรียนที่หนึ่งภาคสองห้าหกหก
เป็นเป็นห้าคณะ ห้าคณะ ตอนแรกถาม